สวัสดีครับนี่คือ เป็นลูกไก่นะครับเป็นลูกหลงครับตัวเดียวมาเลี้ยงด้วยนะครับเจ้าเยียนะครับเจ้าเยียเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับเพราะว่าเจ้าเยียเนี่ยเขามีพฤติกรรมเหมือนไก่ตัวเมียเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไก่นะครับที่เจ้าเยียเนี่ยเขาเลี้ยงมาเนาะถ้าดูจากคลิปเก่าๆในช่อง YouTube ของแม่นะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าเยียเนี่ยจะพาลูกตัวนี้อยู่นะครับตอนเด็กๆแต่พอโตแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเจ้าเยียเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่กับตัวนี้แล้วเนาะเพราะตัวนี้มันเริ่มออกอ่างแล้ว มันเริ่มจะเป็นไก่วัยรุ่นแล้วนะครับ ดูฝ้ายครับผม ตัวนี้นะถ้าใครนะครับที่ว่าสนใจก็ลองทักดูได้แล้วมันมีตัวเดียวนะครับ ตัวนี้มันมีตัวเดียวจะเป็นลูกไก่ลูกหลงนะครับ เป็นตัว ลูกของพ่อพันธุ์ตัวที่แบบหางยาวๆงามๆนะครับผม รูปทรงหอนนะครับหอนนะครับสวยนะครับ เดี๋ยวฝ้ายนะครับฝ้ายก็ ฝ้ายเนี่ยเริ่ม ฟูแล้วนะแต่ว่าเป็นไก่อ่อนมากๆเลยนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคครับใครที่สนใจก็ลอง ติดต่อมาดูนะครับ แต่ว่าขอคนที่แบบมีความพร้อมจริงๆในการเลี้ยงนะครับ ขอคนที่มีกรงเลี้ยงนะครับถ้าใครไม่มีกรงเลี้ยงผมก็ไม่แบ่งให้นะครับ โอเคครับคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ